สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่เกม
Minecraft Murder
วันนี้ จะเจออะไรหรือเปล่านี่กับผมไว้ครับ
ดีค่ะ
วันนี้เราจะเจออะไรหรือเปล่านะ
ไม่รู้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 
เหมือน part ที่แล้วอ่ะเอารีบไปเล่นเดี๋ยว
ไม่ได้เป็นฆาตกรนะ
ยังไม่ได้เล่น
อ๋อ
เอาไป โอเค
มาแล้ว
innocent ครับเอ้ยบอกทำไมวะ
เธอเราไปหาที่แอบกันเถอะ
ฮะ ไม่เอาแกอยู่ของแกไปฉันอยู่ส่วนของฉัน
เฮ้ย
เรามาต่างคนต่างอยู่เถอะ <laughs> โอเคฮะ
ใครจะได้เป็น murder ตาแรกแล้ว
ไม่แน่หรอกเราไปหาทองดีกว่าฮะจังหวะนี้
จึงจึงจึงก็เมืองจึง
อะไรเหรอ
จังหวะนี้
อุ้ย
เฮ้ย
เอาจริงเหรอมาถึงก็ตึกแล้วอะตึกตึงป้งป้งตึง ฮัลโหล
ฮัลโหล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้เป็นมาหาเขาดิ
มีอาการสงสัยครับ
สงสัยไปทั่ว
เดี๋ยวเปิดช่องลับกันหน่อยเรา
เฮ้ยมีคนหล่นประเด็นเนี่ย
อุ้ยช่องลับมันต้องใช้4อันเลยเหรอ โอเคโอเค
เฮ้ยเขาจะได้ธนูแล้วอีกอันเดียว
แน่นะแกเป็นคนดีแน่นะ
ใช่ คนดี
โอเคฉันจะเชื่อแก
เออมีคนประชุมกันอยู่
เอาจริงแล้ววะ
5 คน
นั่น detective ตายอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยพวกนี้ไม่ใช่
เขาว่า ฆาตกรอยู่ห้องกลาง ห้องกลางอ่ะชัวร์เลย
เขามีธนูแล้ว
เนี่ยฆาตกรต้องอยู่ห้องนี้แน่ๆเลยอ่ะ
เฮ้ย
ไม่ใช่หรองั้นเขาแสดงว่าฆาตกรอยู่อีกฟากหนึ่ง โอเค เฮ้ยเขาฆาตกรอยู่ ฝั่งนี้แหละ เฮ้ยนี่ไงหุย
เจอยังเจอยัง
หุย ไม่รู้ แต่เขาเห็น detective ตาย ต่อหน้าต่อตาเลย
อ้าว
ฆาตกรอยู่ในห้องนี้แหละเธอ
ห้องไหน
ห้องนี้
ห้องนี้ห้องไหนอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวหนีก่อนห้องที่มันเป็นห้องแบบมีหญ้าเจอแล้วเจอแล้วสตีฟ
สตีฟเหรอโอ
โอเค้ ฮัลโหล
ฮัลโหล
พร้อมเปล่า
พร้อม
โอเค เฮ้ยในนี้เราจะต้องมีสัญชาตญาณที่ดีนะครับไม่ห้ามเชื่อฆาตกรเด็ดขาดนะครับผม
เราไปแอบแบบ ไปแอบหาที่แอบกันเถอะ
ไม่ต้องมาชวนฉันแอบเลย
เฮ้ยไปเถอะ เขามีของดี
ทำไม แน่
แน่
ของดีอะไร
มาเดี๋ยวพามาดูมาห้องนี้มาห้องนี้
ไหน
มาห้องนี้
โอเคโอเค มาดูดิ
หนึ่งสองสาม
เอ้ยโอเคโอเคได้อยู่คุยกันได้คุยกันได้คุยกันได้
เออคนนี้มองอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เธอเขาหลบข้างในนะ
เหรอ
เธอหลบไปเลย
เนียนเหรอ
เธอรองั้นเธอมารอฝั่งนี้ด้วยเขาอยู่ฝั่งนี้เธออยู่ฝั่งนู้นรอยิงรอยิง เฮ้ยห้องนี้อาจจะเนียนก็ได้ แกอย่าเป็นฆาตกรนะ มีใครป่ะเอาเร็ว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 
เฮ้ย
มาเด้มาเด้มาเด้มีใครเป็นไหม เฮ้ยดูก่อนเฮ้ยซ้ายขวาหน้าหลังก็ดิบก็ดิบ เราไปอยู่ที่อื่นไหม
ที่ไหนดีอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยอย่าบังดิ เฮ้ยแต่ฆาตกรไม่ได้อยู่แถวนี้แสดงมันอาจจะอยู่ชั้น2ก็ได้นะเว้ย
ได้
เฮ้ยมาแล้วนี่นี่เฮ้ยยิงเดี๋ยวยิงยิงมันยิงมัน
เฮ้ยเจอแล้ว ยิงไม่โดนยิงไม่โดนยิงไม่โดนโอ้ยตายเธอมาเก็บธนูเธอ
นี่ นี่ เฮ้ย อยู่โอเค
โอ้ อีตกจะแตกอีแป้นจะหลุด
อะไรเนี่ย เห็นมันถือมีดวิ่งมาเลยอ่ะ
เขาตกใจจะวิ่งหนีไม่ยอมยิงไง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขณะนี้ ผมอยู่ในช่วงของ คนเล่นของ
ฮะ ไปเล่นของ
โอเค
เธอเป็นฆาตกรหรือเปล่า
no
เว
เธอก็รู้อยู่แล้วชื่อเสียงเลืองนามเขาไม่มีทางหรอกที่จะได้เป็นฆาตกรอ่ะ
หรอ
ส่วนใหญ่ก็เป็นแต่ innocent แล้วไม่ก็ detective ส่วนใหญ่เป็นบทดีๆไงเออ ใช่เป็นฮัลโหล
หรอ
ใช่
อ๋อหรอ
อืม
อย่าตามเขามา
อุ้ย แกอะไรอย่าตามฉัน <laughs> ฮัลโหล
ฮัลโหล
ไปไหนแล้วอ่ะ
แอบอยู่
แอบหรือทำตัวเป็นฆาตกรอยู่
อ๋ออยู่นี่เห็นปะ
เห็น โอเคเธอตามมา ตามมานี่
ปะ
เฮ้ยเก็บทองฟับเอ้าใครขโมยวะเธอที่นี่เข้าได้ปะ
เฮ้ยแอบได้
เฮ้ยมีคนตามมาเธอระวังนะเว้ย
เฮ้ยใช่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 นี่นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้ดีดีดี เธอตายเหรอ
อุ้ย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  ไม่ตายไม่ตาย
โอเคโอเคเขาตามอยู่เขาตามฆาตกรอยู่เธอตามเข้ามาตามเข้ามา
ฆาตกรมองไม่เห็น
เขาตามฆาตกรอยู่เธอ เราตามเราตืบเรานี่เดิน
เหรอ
อุ้ย
เฮ้ย
ว้ายว้ายมีสองคนเธอมีสองคน
เฮ้ย
เฮ้ย skin
เธอ
นึง ทำไม คนไหนหัวดอกไม้สีเหลืองปะ
ใช่ใช่ใช่ เธอ
ฮะ
เธอเป็นผู้ชายทำไมร้องว้ายวะ ทำไมผู้หญิงยังไม่ร้องขนาดนั้นเลยอ่ะ
เฮ้ยมันไอ้นี่ไงมันใกล้มากเลยเมื่อกี้ เขาเกือบโดน
ก็ร้องโอ้ยโอ้ยโอ้ยก็ได้
เออว่ะเลือนแล้วเขาไปร้องวายทำไมวะ มันไปไหนแล้ววะเธอ
ตามเธอมั้ง
เฮ้ยนี่มันอยู่กลางมันอยู่กลางนี่มันเนียนอยู่มันเนียนอยู่กลาง มันไม่ฟันนั่นไงมันฟักหน้ามาแล้วเออเอาดิไอ้ทุกคน
เอ้ย
โอ้โหคือ
เอาอ๋อ
เล่นอาจจะเล่นไม่เป็นมั้งอ่ะเพิ่งเล่นเปล่า
อ๋อ
ฮัลโหล
ฮัลโหล เธอเขาจะสอนเธออุทานใหม่
ทำไมอ่ะ
ว้ายมัน เธอต้องเปลี่ยนคำว่าว้ายเป็นอุทานใหม่
เป็นอะไร
โอ้ยโอ้ยอย่างงี้
เขาติดเธอแน่เลยแบบไว้เนี่ยมันออกไปเองนะเว้ย
ไม่
โอ้ยโอ้ยอย่างเงี้ยก็ได้โอเคนะโอ้ยโอเคโอเค
เออโอเคโอเค โอเค
<laughs> มีการสอนอุทานใหม่ มีการสอนอุทานใหม่ด้วย
ก่อนที่เธอจะเป็นไปมากกว่านี้
เราจะไปสืบหานะครับว่า ตอนนี้อุ้ยตรงนี้มีคนตาย
นี่คือร่องรอยของสตีฟ
เฮ้ยไอชุดสีนี่มันน่ากลัวว่ะไม่อยากยุ่งละ
ไม่กลัว
เฮ้ย
มันไม่ฆ่าเขาอ่ะ
เฮ้ย เธอหรือเปล่า
ไม่ได้เป็น
ตรงนั้นมีคนตายเพียบเลยตรงที่เธออยู่อ่ะ
เออเขาเดินตามเธอ
อ๋อไม่ใช่เธอแล้วงั้นอ่ะ
ก็บอกแล้วไม่ใช่เขา
เฮ้ยเขาเห็นเหมือนมีคน
เออ
เฮ้ยตกใจ
เอ้าล่วงไปไหน
คลิกเมาส์ทำไมล่ะตกใจ
เอ้า
นึกว่าเธอกำลังฟันเขาอยู่ เฮ้ยนั่นไงว่าแล้วไอ้สีสีจริงด้วย
สีสีจริงด้วย เธอเป็น detective เหรอ
เออดิ ว่าแล้วว่ามันวิ่งตามเขาอะแต่เขาไม่รู้ไง
เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้าว
โอเค
โดนไปแล้ว
เฮ้มาแล้วครับ
มาแล้ว
เธออยากกินก๋วยเตี๋ยวไหม
ฮะ
ฉันไม่อยากกิน
ก็ไม่ต้องกิน
รอบนี้ครับใครจะเป็น murder ครับ
ต้องกิน
บีหรือเปล่านะ
ไม่ได้เป็น
มีเป็น murder หรือเปล่านะ
นี่เขามีที่แอบแล้ว
ที่ไหน
เฮ้ยไม่เนียนอ่ะ
เธอเป็นฆาตกรปะ
ไม่ได้เป็น
แน่นะ
แน่แน่แน่
ชัวร์นะ
โธ่
ไม่โกหกนะ
ทำไมโกหก
ไม่โกหกใช่ปะ
ใช่
ชัวร์นะ
โกหก
แล้วต
เอ้ยไม่โกหก
กลงอะไรกันแน่เนี่ยงงหมดแล้วเนี่ย
อืม
เฮ้ยเธอฆาตกรมันเอาแล้วนะ
อ๋อเหรอ
เออดิ เฮ้ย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  เฮ้ยใครคือฆาตกร เฮ้ยอุ้ย
มันแปลกๆนะเว้ย
อุ้ยดีทีบตาย
ว่าใช่แน่เลยอ่ะ
อะไรอะไร
ไม่ต้อง
อะไรเขาทำอะไร เธอหรือเปล่า
เธอเนี่ยแหละ
ฮะ แม่นะ
นั่นไงเลย
อะไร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 
เธอถือดาบ
อะไรอะไรอะไรไหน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 
เออ
เห็นมีกรีดไหมทุกคนเมื่อกี้มีกรีดครับทุกคน
เออ ไม่เคยคิดแบบนี้มาก่อนเลยอ่ะ
ฮาวะ
กินเหมือนเห็นผีเลยอ่ะ
อย่างลั่นนะ เฮ้ยวิดีเอ็กทีฟนี่เหรอ
อะไรอ่ะยังเล่นไม่ถึงไหนเลยกำลังจะไปฆ่าเธอเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ฆ่ามันเลยเออ Elephant is murder เห็นไหม
ฮาว่ะ ฮาเธอว่ะ กี้จากดังอ่ะ
<laughs>
กี้เหมือนเห็นผีเลยเธอ
เออ กูมันตกใจอ่ะเพราะเห็นเธอเป็นฆาตกรแล้วนึกว่าหนีได้แล้ว
เฮ้ย โอเคครับ
เธอมีคนหายตัว
ให้เหรอ
เออข้างหลังเธอ
เฮ้ยหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน เฮ้ยหายตัวได้ไงมันไม่มียานะแบบเนี้ย
เอาเหรอไม่ใช่นี่หว่า
คนดูหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ยไปไหนกันหมดวะ
อยู่ข้างล่าง
เฮ้ย โอ้ เฮ้ยเหลืออีก2 คน
เฮ้ย เป็นไปได้ไง
เฮ้ย อยู่ไหนจ๊ะ
ฆ่ามันเลย
อยู่ไหนจ๊ะ
เดี๋ยวดูก่อน อ๋อ
หมดแล้ว60 วิสุดท้าย
อีก 60 วิ โอ้แอบโคตรเนียนอะ ไม่บอกหรอกอยู่ไหน
ไหนวะ
แต่โคตรเนียนอะ ปึ๊บมันมีนาฬิกาบอกปะ
มี ไหนวะ หาไม่เจอ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อยู่ในนั้นแหละ
เฮ้ย ไหนวะ
เธอไม่เห็นด้วย
เออไม่เห็นนะดิ
<laughs>
เอ้า <laughs> เดี๋ยว
อะไรของมันวะ
แล้วมันมาแหงนมองอะไรวะ
เออเห็นมองอะไร
มันมองตามเขาเหรอ
อ๋อ
อะไรเหรอ
มันมองอีกมุมนึงเว้ยแล้วถ้าเดินอ่ะมันจะออกมา
อ๋อกด F5 อย่างเงี้ยเหรอ
เออ คือแบบถ้าไม่ออกมาเธอคงไม่เห็นหรอก เนียนซื้อเขาไม่ได้
ได้
เขาตอนนั้นเป็นหลายตาติดอะเธอจับไม่ได้
ไม่โอเคฮะมาครับ
นะคะ
ตอนนี้ผมเป็น innocent นะครับทุกคน
จริงเหรอ
ใช่แล้ว
เราจะไม่เชื่อใจแกอีกแล้ว
ไม่อุ้ยมีคนตกตายต่อหน้าต่อตาเลยอุ้ย แมปนี้ส่วนใหญ่คนตายเพราะตกอะ
ใช่
ไม่ได้ตายเพราะ murder หรอก อุ้ยฉันเห็นแล้วแบบ ทำอะไร
ไม่กลัวเหรอ
กลัวอะไร อะไรกลัวอะไร
อยากจะมีดาบฟันแล้วเนอะ
เออแล้วไปหาทองกันเถอะเรา สุขกันเถอะไปสอบไปทำไมอ้าวอย่ามัวอะไรตึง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 
ดึงดึง
ตึง
ดึงดึงดึงอุ้ย
ดึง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 
แฟนค้างดึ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 ง
ดึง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  เอามาเถอะอุ้ยนั่นไง มัวแต่ดึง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 นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ
เธอทำอะไรเนี่ย เฮ้ย
ด่านเดิมอีกแล้ว
อันนี้เธอเป็น murder ป่ะ
ไม่
ทำไมก็มาอยู่กับเขามา
นั่นไง
เฮ้ยมัน lag อะ
นั่นนะเธอไม่ได้เป็น เธอไม่
ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็น
โอเค เธออยู่ไหนอะ
อยู่ชั้นห้องยา
ห้องยาเหรอห้องยาอยู่ฝั่งนี้ ทำไมแกเป็นคนดีเหรอ
ใช่
ไหนดูดิมีอะไร
นี่ เฮ้ยฉันอยู่ตรงบันไดอะแล้วมันขยับตัวไม่
เฮ้ยเจอฆาตกรแล้ว นี่สุริสุเดชสุริสุเดชสุริสุเดชฆาตกรสีขาว
วายดิวาย
ไม่เอาโอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอ้างงทิศงงทิศเธออยู่ไหนอะเขาเจอฆาตกรแล้วอะ
เขาอยู่ตรงบันไดอะเขาขยับตัวไม่ได้เลย
มันได้ไหนวะ
เจอแล้วเจอแล้วได้ขยับได้ละ
ไหนอะ เนี่ยอ้าว
ตายแล้วเหรอ
ฆาตกรตกได้
อ้าว
เห็นจะจะเลยอ่ะเธอ ต่อหน้าต่อตาเขาเลยอ่ะมันโดดลงไปตายเองอ่ะ ไม่ได้เป็นอีกแล้วแย่จุง
แย่จังกะละมังแตก
เพราะว่ารอบเนี้ยเขารู้แล้วใครเป็น
ใคร
แกใช่ไหมบอกว่า
ไม่ใช่
ดึงดึงดึง
ดึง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 
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไปเดิน ไปดิ
ตามมาไหม
ไป
ไปไหน
ตามไง ไป
ท้องก่อน เป็น murder ปะเนี่ย
ไม่ได้
ไม่เห็นมีคนฆ่าเลย
ไม่ได้เป็น เธอหมูตัวนี้มันรวบรวมสมาธิอีกแล้วอ่ะโอ้อาหารจงมาอาหารจงมา อ่ะ เฮ้ยฆาตกรอยู่เห็นไหมเขาไม่ใช่ฆาตกรเฮ้ยเขาเจอศพเธอ ตรงนู้น
เฮ้ยแสดงเปล่า
หัวแดงว่าเอ้ย
เฮ้ยนั่นไงสตีฟ
โอ้โหเห็นชัดเลยชัดเลย
เจ
เธอเอาไงดี นั่นไงนั่นไงมันถือดาบเนี่ย
เห็นแล้ว
เนี่ยฆาตกรนะ
ฆาตกรไอ้สตีฟเป็นฆาตกรฆาตกร
เขาจะตามฆาตกรไปนะ เฮ้ยเฮ้ยมันเห็นแล้ววะ
เห็นเธอไปยั่วมันทำไม
ไม่มันทำอะไรอยู่ วิ่ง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  อย่ากินโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเราโอ๊ยเราโอ๊ยเราโอ๊ยดิ
โอ๊ยโอ๊ยดิอย่าไว้นะ
เฮ้ยเธอมันตามเขามาว่ะ
มันไม่ตามเขาเดินไปกวนเขา
อุ้ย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 
เธอไปกวนมันน่ะ
เขาไม่ได้กวนมันแต่เขาเห็นว่ามันเป็นฆาตกร ไม่ไหนแล้ววะเอางี้ไหมเราจะหลอกล่อฆาตกรอยู่แถวนี้
โอเค
เพื่อให้คนที่มีธนูมายิงมัน
เขากำลังรวบรวมพลังจิต
โอเค
รวมธนูอยู่
เขากำลังหาธนูเหมือนกัน
อยู่ไหนอะฆาตกรอะ
ไม่รู้แต่เห็นอยู่ล่าสุดอยู่ชั้นล่างอะ นี่ไงนี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว นี่ห้องอาหารห้องเดิมนี่ก่อนนี่ก่อนเหมือนจะขึ้นมาชั้นสองอะ
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่ใช่ โอเคได้นูแล้วได้นูแล้วรอมันมารอมันมา เหมือนมันขึ้นไปชั้นสองเฮ้ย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 มันไล่เขาแล้ว
เขายิงไป
โอ้ย ดึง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 
แกใส่เยอะแน่
ดึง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 โอเคเฮ้ย ทำไมเราเจอกันง่ายจัง
เฮ้ยโกเลม
เฮ้ย The Flash เธอ The Flash
ทำไม
เราไปกับ The Flash ดีกว่า The Flash
เราขอลายเซ็นได้ไหม
ไม่ได้ The Flash คือฮีโร่เราต้องตาม The Flash ไป
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อเฮ้ยเป็นฮีโร่ของจริงเลยนะเนี่ย
The Flash ฉันจะตามนายนายคือฮีโร่ โอ้ย
ไอ้บ้า
เดี๋ยวเธอ
สามรัวรัว
เธอเป็น detective เหรอ
เดี๋ยวแปดเป็น
เออใช่ไงเขาบอกแล้วมันคือฮีโร่
ก็ใช่ไง ช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะไล่เราไปที
โอเคฮะ
เฮ้ยด่านนี้
เฮ้ยเธอเขาเจอที่แอบใหม่เว้ยเฮ้ยนายออกไปนายเดี๋ยวเขายื่นเองนี่
ไหน
เฮ้ยตรงคอกหมูอ่ะเธอมาดูตรงคอกหมูดิ
คอกหมูโอเค
เขาจะยืนเนียนตรงนี้
เอาให้จริงนะ
เออ
เธอนี่กลมกลืนกับหมู
ไม่นี่อยู่นี่ข้างหลังนี่
เฮ้ยเนียนจริงว่ะไม่เห็นเลย
เห็นไหมวะ ยืนเนียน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 
สองคนรวดเลยนะเว้ย
เฮ้ยเธอหาที่ยืนเนียนที่อื่นดีเอาแบบที่แบบมียืนอยู่อ่ะ มันเนียนยังไงวะเอายืนแบบเหมือนแบบเป็นร้านค้าอะไรเงี้ยขายสมุดหรืออะไรก็ได้
อ๋อคนนี้ก็เนียนเหรอ
เฮ้ยไหนไม่เห็นมองไม่เห็นวะ
ตรงไหนดีนะตรงนี้เหรอ
เอาตรงไหนก็ได้ตรงคอกหมูเป็นคนเลี้ยงหมูก็ได้ เห็นปะมันไม่เห็นเห็นปะ
อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งกับฉัน มองไม่มองมอง นิ่งนิ่งนิ่ง
อันนี้
อย่าขยับมือ
เธอมันเนียนเหรอ
เนียน
แน่นะ
มันนิ่งขนาดเนี้ย
เฮ้ยทองเธอทอง
เธอไปเก็บดิ
ได้
เฮ้ยอย่า
เก็บทองให้
เออไม่เห็นมี murder ผ่านมาเลย
หรือว่า murder อาจจะอยู่ข้างบนหรือเปล่า
อยู่ตรงกับดักปะ
เออ
เฮ้ยเราอาจจะเนียนก็ได้
เราขึ้นมาข้างบนไหมล่ะ
แล้วแต่
ไปดิไป เก็บทองด้วยแถวนี้ทองเยอะโอ้โหเฮ้ยอย่าแย่งอย่าแย่งโอ้แย่งทองหมดเลยอ่ะ ไอ้อุ้ยนี่นี่ปาบ อาบอาบอาบเกือบได้ธนูแล้วเนี่ย อีกอันเดียวได้ธนูแล้ว โอ้ยคนนอนตายเรียงกันเลยอ่ะ
เป็นไงล่ะความเนียนของเรา
ไปเก็บทองมาดิเร็วเรื่องมีธนูเขาว่าฆาตกรอ่ะเฮ้ยโอ้ธนู detective
เออสตีฟสองคน
เฮ้ยนั่นไง
สตีฟ
โอเคเพื่อนทำดีทำดี
สตีฟด้วยกัน เขาได้กลิ่นฆาตกรแถวนี้
นั่นไง
นั่นไง
เฮ้ย
ไม่ใช่เธอละ
What
What
โอ้โห
โอ้
รัว
ฆาตกรโหดโหด โอ้
เฮ้ย
เจอแล้ว ตัวดำทั้งตัว
เฮ้ยเธอเก็บธนูอยู่เหรอ
เฮ้ยข้าไม่ทัน ตัวดำ
เขาเห็นมาแล้วเขาเห็นมาแล้วแต่เขาไปเก็บธนูไม่ได้อะ
มันแอบอยู่
รู้แล้วรู้แล้วเอาไงดีวะเนี่ยเขาเห็นมันอยู่เขากำลังนั่งมองมันอยู่
เธออยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยเขาอยู่
จะมองเห็นได้ไง
เขากด F5 ไง
อ๋อ
เอาไงดีอะ
เดี๋ยวเขาดูให้มันเฝ้าอยู่อย่าเพิ่งมา
เออดิเอาไงดีนะ
ค่อยๆขยับมาค่อยๆขยับมาตอนนี้มันอยู่อีกฟากนึง
ได้ไหมอย่างเงี้ย
แอบอยู่ตรงเสา มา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 เร็วมาเร็วเร็ว
มันอยู่ไหนอะ
เก็บเก็บเก็บมาเลยมาเลยมันไปแล้วไปยิงคนอื่นแล้ว
โอ้ยจิ๊บไก่แล้วจิ๊บไก่
วิ่งหนีวิ่งหนี
เพื่อน
teleport teleport
เพื่อนมาให้หน่อยไม่มีทองไม่มีทอง มาไหมตามไหม
ดูให้ ยัง เฮ้ยตามมาแล้วตามมาแล้ว
มารออยู่ เฮ้ยตก คือตกใจคนที่ teleport มา
เอ้า
เฮ้ยไปยังไปไหนละ ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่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 
โอเค
แกบังอาจฆ่าฉัน ฉันยังไม่ได้เล่นเลย
เล่นอีกเปล่า เฮ้ยครับเป็นไงฮะวันนี้ผมได้แก้แค้นเมื่อคลิปที่แล้วแล้วเว้ย
โอ๊ยโอ๊ยร้อนร้อนร้อน
ได้แก้แค้นแล้วเว้ยเป็นไงล่ะสะใจ
เฮ้ยฝากไว้ก่อนเถอะ
โอเคครับวันนี้พวกเราก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ถ้าเกิดชอบคลิปพวกเราก็อย่าลืม
กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ใช่ครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ